ไม่ได้รับค่ะ รับตั้งแต่ iPhone 11 ขึ้นไปค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เรามีบริการรับ turn แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีรับ turn รุ่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ถ้ารุ่นนี้เรารับ turn ไหมคะ
ไม่ได้รับค่ะ รับตั้งแต่ iPhone 11 ขึ้นไปค่ะแฟนรับ turn iPhone แล้วนะคะ สามารถนำมาขายได้หรือว่านำมา turn เครื่องใหม่ได้ค่ะ ถ้า turn จะมีส่วนลด 1,000 บาทนะคะ ตั้งแต่ iPhone 13 ขึ้นไปนะ หรือถ้าจะเอาเป็น iPhone 11 ก็ลดดาวน์500 บาท สามารถมาใช้บริการได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดรับซื้อเรารับซื้อตั้งแต่รุ่นไหนมั้งคะ
รับซื้อตั้งแต่ iPhone 13 ขึ้นไปค่ะ
ถ้าลูกค้าเก่าเราจะได้อะไรบ้าง
ลูกค้าเก่านะคะ จะได้สิทธิพิเศษค่ะ รับเงินเพิ่มไปเลย 500 บาทค่ะ
สนใจอยากใช้บริการทำไงคะ
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ ufriend add ไลน์มาได้เลยนะคะ
โอเค
@ufriend
ตอนนี้เรารับ turn แค่ 2 สาขานะคะ จะมีที่สาขาวงเวียนใหญ่แล้วก็สาขาบางกะปินั่นเอง ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาใช้บริการที่ 2 สาขานี้ได้เลย ส่วนใครที่สนใจอยากจะผ่อน iPhone นะคะ แต่ว่างบน้อยก็สามารถที่จะมาออมดาวกับเราได้เลย ออมเริ่มต้นแค่ 100 บาทเองนะคะ ออมถึงยอดดาวก็รับเครื่องไปใช้ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะ ใช้บริการกันเยอะๆนะคะ